JK โนสวัสดีค่ะ บ้านตามสภาพนะคะ บ้านมือสองค่ะทุกท่าน บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ มีที่ให้นั่งเล่นพักผ่อนด้วย อยู่แถวสันกำแพงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านพร้อมที่ดินวิวดอยนะคะ เนื้อที่ขนาด 107 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 114 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 2 แอร์ 2 เครื่องทำน้ำอุ่น มีทีวีให้ 1 เครื่อง ขนาด 85 นิ้ว และมีทีวี 65 นิ้วอีก 1 เครื่องค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ รูปอาจจะน้อยไปนิดนะคะ หากท่านใดสนใจแปลงนี้ ราคา 2,190,000 บาท ต้องการขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุยได้ค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เพื่อขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพราะทางด้าน JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ